โอ้ เขาแบบนี้น่ากลัวมากเลยนะ เอาล่ะได้มาสิบแปดเหรียญนะคะ หลังจากนั้นได้มีการอัปเกรดปีกได้ด้วย อ่า โอเค ขอไปอัปเกรดปีกก่อน เราต้องใช้ปีกทำงานหนักมาก เอาล่ะ ต่อไปก็จะเป็นห้าสิบ อันนี้ก็จะเป็นห้าสิบเหมือนกัน เราไปลุยกันต่อเลย ไปเลย เอาล่ะ สาม สอง หนึ่ง เริ่มเลย วู้ โอ้ น้องได้บินได้ด้วย ฮึบ อุ๊ย ว่ายน้ำ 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 หลังจากนั้นก็บิน วู้ฮู้ ถลาลง ย่า โอ้ อีกนิดนึงเราจะได้ของแล้ว เอาล่ะ สาม สอง หนึ่ง ไปเลย แรงที่เสร็จแล้วนะฮะ ไปเลยครับ โอ้ย คนนี้เข้ามาแบบ เฮ้ย ไอ้เต้าสีขาว เราสู้เขาได้ไหม สู้เขาได้ไหม เออ เชะ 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 อีกครั้งหนึ่ง นี่ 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 เฮ้ย สูสีกันมาก เย้ โอ้ย เราไม่ทันเขา ไม่นะ อย่างน้อยได้ ได้สองก็ได้ อืม โอเค โอ้ ได้มา ยี่สิบเอ็ด เหรียญนะคะ อ๋อ แล้วก็สามารถอัปเกรด sailboard ได้ด้วย โอ้ ปีกสามารถอัปเกรดได้ โอเค ถือว่าคุ้มเลย ด่านต่อไปเนี่ยจะเป็นด่านน้ำนะ จะต้องเอาอันนี้ไป โอเค หกคนมาเริ่มเลย เอาล่ะ ติดเทอร์โบ ติดเทอร์โบไปเลยครับ อันดับหนึ่งต้องเป็นของเรา จ๋อม ว่ายน้ำต่อ ปีนเขา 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 เอ้ย นิดเดียวเดียว เอ้ย อาชี อาชี นี่แน่ ผมนี่แหละ คือนักกีฬาว่ายน้ำ โอ้ เมื่อกี้เห็นอะไรเปล่าอ่ะ ทุกคนเห็นอะไรไหม ของเยอะมาก เยอะมากจริงๆ อัปเกรดได้ปะ อ๋อ ยังไม่ได้เลยเนาะ โอเค ไปต่อเลย อุ๊ย รู้สึกตื่นเต้นกับของมาก เอาละสามสองหนึ่งไปเลย ติดเทอร์โบ ไปเลยว้าวอุ้ยคนนั้นน่ะคนนั้นน่ะเขาเขาแดงอ่ะ เขานำเป็นที่หนึ่ง โอ้ เอาล่ะปีนเขาสู้เขาสู้เขาอึ๊บฮึบฮึบฮึบ เฮ้ยได้อันดับหนึ่งแล้ว คลองใจท่านผู้ชม โอ้ ของเยอะมากอ่ะเห็นหรือเปล่าอ่ะ เห็นไหมอ่ะ เอาละเอานี่ไปแล้วกัน โหด่านนี้สวยมากมันอยู่ในทะเลเลยอ่ะ วิรอบๆเนี้ยคือแบบประกอบไปด้วยแบบปะการังเนาะ เฮ้ยเสียบอร์ดเอาไปเลยครับ อันนี้ ผมคือ the first yeah โอ้ไปแรงมากนะ เอาล่ะไปต่อเลย ฉันชอบด่านนี้มากอะล่ะ รู้สึกว่าเป็นนางเงือกน้อยอืม เอาล่ะเราได้ที่หนึ่งอยู่นะ วิ่งอีกหนึ่งย่า นี่แน่ได้มาแล้วนะที่หนึ่ง ขวัญใจทุกคนไหม อืม เอาล่ะนี่ ได้ปีกมาอัปเดตอีกแล้ว <laughs> ขอดูด่านต่อไปซิว่าเป็นด่านอะไรอ๋อเกี่ยวกับปืนเนาะ แล้วล่มด้วยโอเคเอานี้ดีกว่า ต้องอัปเกรดได้ถูกจุดนะทุกคน เอานี่ไปแล้วกัน ติดปีกแห่งความคิดถึง ไปเลยตอนนี้ยังช้าหน่อย อุ้ยฉิวเฉียดมากอุ้ยเชี่ย อุ้ยที่สองนะ ที่สองแล้วที่สองนะ อุ้ยติดเทอร์โบไปเลย วิ่งข้ามสะพาน โอ้ยดับอันดับสาม โอ้ย ไม่เหมาะนะ ไม่เหมาะกับการแบบนี้เลย เอาไงดีเอานี้แล้วกันเนาะ ไปเลย แรงที่สิบ เริ่มเลย เอาล่ะวิ่งติดจรวดเขา วิ่งไปเลย โอ้ เอ้ย มาที่หนึ่งอันดับแบบท้ายๆอ่ะ เออ วิ่งแบบแซงท้ายได้ โอเค เริ่มต่อเลย ไฟลุกแล้ว ผู้เข้าร่วมก็มีหกท่านด้วยกันนะฮะ ผมไม่ยอมแพ้หรอกครับยู เอาเลย ผมเนี่ยติดทีมชาติ เรื่องนักกีฬา เอ้ย โอ้ เกือบเบรกวันที่เหมือนกันนะสีฟ้า เอาล่ะ โอเค เราได้รางวัลมา ยี่สิบแปด เหรียญนะคะ แล้วก็ได้ตัวเซียบอกเพื่อมาอัปเกรดด้วย ด่านนี้เนี่ยมันเป็นด่านวิ่งนะ ฉะนั้นเราต้องใช้อันนี้แหละ ผู้เข้าร่วมทั้งหมด หกท่านด้วยกัน สวยมากเลยอะ ภาพคือแบบด่านนี้คือสวยมาก สวยจริง รู้สึกว่าเหมือนกับว่าอยู่ในแบบ งานแต่งงาน นิดเดียวเท่านั้น อันดับสองอยู่นะ อันดับสองอยู่ อันดับสองอยู่ วิ่งไปเลย วิ่งเลย วิ่งเลย อ้าย อันดับสอง อย่างน้อยเราก็ยังได้คะแนนอยู่ อุ้ย ได้มาห้าสิบเหรียญ เราสามารถมาอัปเกรดของได้ ต่อไปเนี่ยจะเป็นด่านน้ำนะ ขอใช้อันนี้ละกันเพื่ออัปเกรด อุ้ยไม่ได้ ไอ้เต้า ไม่ได้เหมือนกัน นี่ล่ะ โอเค นี่อัปเกรดได้ ต้องเสียใจเนาะ อ๋อ เอาไหนดี อันนี้แหละแล้วกัน เอาไปเลย อันนี้แหละ สาม สอง หนึ่ง เริ่มเลย เอ้ย บิน หลังจากนั้นเราก็จะใช้ surfboard ในการลื่นไหลกับน้ำ แล้วก็วิ่งต่อไป ใช้ sailboard อีกครั้ง เฮ้ย เย้ อันดับหนึ่งมาครองใจ เฮ้ยได้อะไรอ่ะ อ๋อ ได้มา ยี่สิบแปด เหรียญเช่นเคย หลังจากนั้นก็จะได้ climbing โอ้เอาเก็บโบนัส reward นะ ระดับนี้ต้องปีนเขาละ อืม ไปเลย เริ่มเลย เอาละถึงจะวิ่งช้าหน่อย แต่เราจะปีนเขาได้เร็วมาก มาอันดับหนึ่งแล้ว จากนั้นว่ายน้ำ ปีนเขาอีกรอบหนึ่ง ย่า หลังจากนั้นเนี่ยจะวิ่งเพื่อไปปีนเขาอีกรอบหนึ่ง เอาละความฝันของเราก็คืออยู่อันดับหนึ่ง เย้